ครับที่เกิดฟองอากาศขึ้นมาครับแสดงว่านี่คือออกซิเจนเลี้ยงปลาได้ใช่ไหมครับผม
ถูกต้องครับ นี่คือการใช้ ออกซิเจนเลี้ยงปลา
เขียวด้วยออกเขียว
ครับออกเขียวด้วยครับ
น้ำเข้ามา
น้ำออกมา
ครับผม เอาเรื่องจริงนะครับไม่ได้แบบสาระนะครับผมก็มันวิเคราะห์อย่างนี้แล้วขึ้นฟองอากาศนี้มันบ่งบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับช่าง
คงมีอาการฝาสูบโก่งครับแต่ว่าอาจจะไม่มากอะไรเงี้ย
มันต้องรั่วแน่
รอครับ
มากน้อยเพียงไรก็ต้องใช้ตัววัดแรงอัดอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อต้องวัดกำลังอัดดูอีกทีนะ
จะทราบ
เฮ้ยถ้าเร่ง
ครับผม
อันนี้เช็คเบื้องต้นเฉยๆครับ
จะยิ่งออกเว้ย
แล้วถ้ายิ่งเร่งยิ่งหลอมนะครับอย่างที่คุณเอกเขาถามเนี่ยครับ
เนี่ยครับน่าจะลองครับ
น่าจะลองนะครับงั้น ขอลองหน่อยครับ
ตายเลยดิอย่างนี้
น้ำเขียววิ่งออกเลยครับ
ผงแล้วเหรอ
เฮ้ยเขายังแลกอากาศไม่หมดหรือเปล่า
นะครับ ขอหยุดการถ่ายทำนะเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันต่อครับผม